พอปลานิลเริ่มมีตัววนเข้ามาปลาตะเพียน เริ่มห่างตัวนะไม่ค่อยกวนเบ็ดแล้วนะครับแล้วปลานิลตอน สวัสดีท่านผู้ชมนะครับทริปนี้ เรากลับมาตกปลากันแล้วนะครับ ก็ วันนี้ผมก็ยังอยู่ที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลจังหวัดระยองนะครับก็วันนี้ ผมมาเปลี่ยนบรรยากาศนะมาครั้งแรกเลยนะครับ แถวแถว คอกวัวนะครับประมาณนี้นะเพิ่งมาถึงนะครับตอนนี้ก็เวลามาสัก7 โมงเช้าแล้วนะครับก็พี่เขาลงตรงนี้นะครับ พี่เขามาตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยชุดนี้ครับ2 คนนี้ท่านครับใจดีแบ่งให้ผมลงตรงนี้นะครับตรงนี้ ที่ข้างพี่เขานะครับ ก็สภาพหมายโดยรวมเนี่ย ถือว่าดีนะครับ ถือว่าดีก็จะมีหญ้า ข้างหน้าเนี่ยอุปสรรคคือหญ้าแน่นอนนะครับนี่ครับน้ำมันขึ้นไวจัดนะครับ นี่นะครับ ก็ ถ้าเกิดพูดถึงหนองปลาไหลก็เหมือนเดิมครับปลานิลนะครับก็วันนี้ ตั้งใจนะครับมาตก ขอสักหนึ่งตัวเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับปลานิลนะแต่ว่า ไซส์สัก3 นิ้วขึ้นไปเนี่ยถือว่า ผ่านนะครับขอให้มันกินอย่างเดียวนะครับ ก็ เมื่อคืนลองสอบถามพี่ๆเขานะก็เมื่อคืนเงียบนะเมื่อคืนเงียบแต่ไม่มีฝนนะครับ เมื่อเช้าผมขี่รถมาก็อากาศดีมากนะครับเย็นดีนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็จะหมดฝนแล้วนะครับจะเป็นปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็เท่าที่ผมดูจากหน้าข้างๆนะข้างๆทางด้านนู้นก็วัดเรื่อยๆนะครับเป็นพวกปลาตะเพียนนะครับตอนเช้าก็ปลาตะเพียนไม่รู้ว่าจะมีปลานิลไหมนะครับมาครั้งแรกนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับตอนนี้ก็ ขอตัวเตรียมทำ อุปกรณ์ก่อนนะครับแต่ก็ผสมเหยื่อด้วยนะครับไปลุยครับผม
มาท่านผู้ชมทำเหยื่อครับ ก็ เนื่องจากเหยื่อมันเหลือแค่แล้วนะนี่ผมอุตส่าห์เหลือไว้ครึ่งนะ รอบนี้ผมจะไม่ใส่ครึ่งนะ ผมจะใส่ เป็น4ส่วนเลย เพราะว่าตะเพียนจัดมากนะเขาไม่ได้พักเลยนะ ใส่แบบนี้เลยเนี่ยนี่ครึ่งใช่ไหมใส่แบบนี้ ครึ่งของครึ่ง พอ ขนมปังสดถุงหนึ่งใส่หมดเลยนะครับรอบนี้ใส่หมดเลยไม่ใส่ครึ่งนะ ใส่หมดเลยนะครับ เพราะมันดุมาก ก็ ไข่เจียวผมจะไม่ใส่ครึ่งนะผมจะใส่แค่ ประมาณ 1.3 ประมาณนี้ พอแล้ว นะครับนี่ก็คร่าวๆมาเนี้ยวันนี้นะ ไม้แรกนะครับเติมเหนือไปก่อน แต่เพียนดุมากนะครับน้าเขาไม่ได้พักเลยนะ ไม่ได้พักเลย ก็ คนลำเข้ามาสองขนมปังครับประมาณนี้ ให้กลิ่นมีกลิ่นรำปีศาจหน่อยนึงนะครับ ใต้ น้ำลึกมากเลยนะ เดี๋ยวต้องตีต่ำลงมานะมันลึกมากเลยนะนึกว่ามันจะตื้น ยกสามใจเย็นท่านผู้ชม โกงยังสวยเลยครับตรงนี้ ขาดขาดกันละหน้าพี่อะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าสู้มันดิ เสียวนะ เห็นไหม ซึบเรียบร้อยขอบคุณครับพี่ รอดไหมรอดใช่ไหม โอ้ยโกงยังกับปลาไทโล ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับเห็นด้วยเหรอ เห็นเหรอ พี่เห็นด้วยเหรอ
มองมาเห็นคันพุ่งนี่โอ้โห
เบ็ดเบอร์มันเล็ก หลุดพอดี ขอบคุณมากพี่ขอบคุณครับ มาท่านผู้ชมตัวแรกนะครับ ดึงคันพุ่งเลยอ่ะนี่นะใช้ นะครับ นี่ ครับ ตัวนี้มันสัก 3-4 ขีดพอแล้วอ่ะตี 3-4 ขีดพอครับ นี่ตัวเบ็ด 0.3 เอาอยู่ครับนี่ครับ ที่มันง้างมันไม่ได้ง้างไอ้ ปลานะง้างสวิงเมื่อกี้นะครับ มาแล้วตัวแรกครับฝากด้วยครับรำปีศาจท่านผู้ชมนะครับตัวแรก นะครับหนึ่ง กินแบบปลาตะเพียนคักๆเลยบันนินโอ้ กินแบบสไตล์ปลาตะเพียนเลยท่านผู้ชม ตึกตึกตึกเบาๆเลย นึกว่าปลาตะเพียนกินเหอะ ลากอันนี้มาละ ขอบคุณครับลุงตุงนางเลยเนี่ยโอ้โห ลุงพันของแท้ไหนวะเนี่ย ไปเป็นเลยแป๊บนึงพี่ ท่านผู้ชมมาแล้วนะครับตัวที่สอง ตัวนี้กินเหมือนปลาตะเพียนมากเลยนะ ตัวนี้พันลุงตุงนางเลยนะมัน ปลามันลอยมาแล้วมันฮุกลงนะมันม้วนตัวเงี้ย มันก็เลยพลิกนะซ้ายเดิมนี่ครับ นี่ครับ 4-5 ขีดครับตัวนี้นะครับ นับสองนับสอง ตัวที่สามคุยกับพี่เขาเมื่อกี้กินเบา แรกวัดไม่โดนเลยมันกินย้อนมันกัดเลย มาแล้ว
กินเหล้าเลยต่อ
ปลากิน บอกมากกินระแวง โอ้เรียบร้อยเลยพี่
ติดยา
หลุดแล้วมั้งอ่ะ เรียบร้อยหลุดแล้ว โอ้ยอยู่
ออกแล้ว
ปลาอยู่พี่ น่ะวิ่งไงไหมใช่ไหม เอาละผู้ชม เบ็ดเบอร์เล็กครับท่านผู้ชมใจเย็น 0.3 ปึ๊บ เห็นไหมท่านผู้ชม ผมใส่ 0.5 ไว้2คันทางขวานะมันไม่กินเลยนะใส่ 0.3 ไว้3คันกินแต่ 0.3 นะครับตอนนี้
ระแวงขนาด
ระแวงขนาดนั้นเลยแล้วก็เมื่อกี้คุยกับพี่เขาว่าพี่เห็นจังหวะว่ากินเห็นไหม แบบ เหมือนเบาไหม
เบาแทบจะไม่รู้เลยนะ
นะ ขนาดเราเปลี่ยนสไตล์มันนอนคันนะ ก็ปลาก็ไซส์เดิมท่านผู้ชมนะครับ 3-4 ขีดเหมือนเดิมนี่ครับ เนี่ยถือว่าระแวงนะ ใช้ได้สวยนะ นี่ก็น่าจะมีสัก5 ขีดได้อยู่นะครับ ปุกเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ประมาณ 10 โมงแล้วนะครับ 10 โมงกว่าๆนะครับก็ซัดไป3ตัวแล้วนะครับยังไม่พลาดนะติดตามตัวต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับรำปีศาจนะครับ ใหญ่ไงวะ อุ้ยติดอะไรวะพี่ เฮ้ยอยู่เลยป่ะ ได้อะ เฮ้ยอยู่วะตาอยู่วะ มาละ เฮ้ย แบบของเองเลย อุ้ย โอ้ตายเลย
เต็มปาก
เต็มพี่มันติดยาสองรอบไง เอาเรียบร้อยเมื่อกี้ท่านผู้ชมปลาอุ้ยนะครับ อุปสรรคคือหญ้านะครับ โอ้ เสียดายมากตรงนี้ สวยๆนะครับสู้ตลอดทางนะครับ ก็ สกอร์ยังไงเพิ่มนะครับแต่ก็ยังได้เสียวอยู่นะครับตามเรื่อยๆนะครับ มาดูกันต่อ ท่านผู้ชมตอนนี้ก็ 12 นาฬิกานะครับเที่ยงตรงนะครับ ก็สภาพโดยรวมถือว่าดีมากนะปลาเริ่มกินตั้งแต่ประมาณ9 โมงนะ กินยาวเลยนะ กินของผมไป4ตัวครับก็ได้ ให้4ทีได้3ตัวนะครับ นะข้างๆท่านนี้ได้เมื่อกี้ ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็นะนู้นตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายตรงนี้2ตัวนะครับเข้ามาแต่เมื่อคืนนะ มาแต่เมื่อคืนนี่ก็ช่วงนี้ก็มาแต่เมื่อคืนนะครับ ก็ พอปลานิลเริ่มมีตัววนเข้ามาปลาตะเพียน เริ่มห่างตัวนะไม่ค่อยกวนเบ็ดแล้วนะครับแล้วปลานิลตอนเนี้ยช่วงเนี้ย มีตัวแรกตัวเดียวนะที่กินคันโค้งนะหรือว่าผมตั้งคันเดี่ยวไม่รู้นะครับ ที่ผมเปลี่ยนมาตั้งคันคู่เนี่ยคือลมแรงมากท่านผู้ชมนะเวลากอ เป็นเหยื่อเนี่ยเอ็นมันโค้งงี้นะลมแรงมันลมมันมาด้านข้างเนาะจากซ้ายไปขวานะ พันลงตุงนังเลยนะก็เลยหาไม้นะทำราวนะครับขึ้นมานะ ให้เป็นราว2ชั้นนะครับ แต่ว่ามันมองอาการปลาไวขึ้นนะ2ชั้นนะครับเวลาปลามาชนปลามาเล็มอะไรเงี้ย มาตอดครับ ก็ เดี๋ยวลองติดตามดูนะครับว่าช่วงบ่ายจะเป็นอย่างไรนะครับช่วงเช้าถือว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับตีสุ่มๆไว้นะครับ ลองดูกันนะครับไป ติดตามครับผม ท่านผู้ชมกลับแล้วนะครับก็ การมาสุ่มตกนะครับหมายตรงนี้เขาจะเรียก น่าจะเป็นคอกวัวเพื่อตีนะ ขวามือก็เป็นป่าประดู่นะป่าประดู่ตรงนี้ครับ ก็ครั้งแรกมาก็ถือว่าประทับใจนะแต่ อุปสรรคเยอะมากนะครับวันนี้มี ขาดไป 2 ชุดขาดนี่คือไม่ได้ขาดชุดตะกร้อนะขาดชุดตัวเบ็ดนะครับเพราะว่าเราใช้สาย PE เบอร์ 0.4 PE ก็จะขาดรับแรงดึงไม่ไหวนะแล้วก็เบ็ดง้างนะครับเบ็ดเบอร์ 0.3 ช่วงบ่ายมาใช้เบอร์ 0.5 เงียบเลยนะไม่กินเลยนะครับเพราะว่า มันหลุด2ตัวติดไงก็เลยขยับไซส์เบ็ดขึ้นมานะมันไม่กินนะครับ แล้วอย่างก็ฟ้าครึมๆมันด้วยครับผมก็ต้องรีบเก็บเบ็ดนะตอนนี้ก็4 โมงตรงแล้วนะครับก็เดี๋ยว ดูผลงานนะครับ นี่นะ นี่ครับไซส์ก็จะประมาณนี้นะส่วนใหญ่นะ นี่ครับ1 2 3ตัวนี้นะตายตัวหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับทริปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับฝากผลงานผมด้วยครับรำปีศาจครับท่านผู้ชมนะครับไป เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย